ครับแล้วกินมานานมานานกี่เดือนแล้วครับ
กิน
โอ้มาเป็นปีแล้วมั้ง
เป็นปีแล้วนะเนี่ยที่กินมาเนี่ยอืม
โอ้เป็นปีคือจากที่
จ้ะ
ทำงานไม่ไหวเลย
ตัวนั้นไม่ไหวเลย
หน้า หน้าดำคำเครียดเลย
ไม่ไหวเลยกระดูกกระดิกไปไหนไม่ได้เลย
อุ้ย
ว่าเดินไปเก้าสองเก้าก็ต้องนั่งเงี้ย
อ๋อ ครับ
คิดว่าตัวเองนี่ตายแล้วอ่ะ
ครับผม
สู้ไม่ไหวไปหมอไหนก็บอกโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว
โอ้ ไปทุกหมอมาบอกไม่ไหวแล้ว
ไม่ไหว ไปหาหมอดูไปหาอะไรก็บอกไม่ไหวก็ร้องไห้อย่างเดียว
ไม่ไหว ก็คือรอวันตายแล้ว
ใช่ก็เลยหมุนมาหาแม่เฒ่า
แต่ ครับผมก็
ทำไม
เอายาแม่เท่าไปเนี่ย
ประสบการณ์ก็
ครับ
เป็นหมื่นก็พอได้
มาหา
ครับ
และยานี่กินสารพัดยาเลยนะใครว่ายาตรงไหนดี
ครับ
ไปซื้อมากินหมดว่าแพงขนาดไหนก็กิน
ใช่ แต่ไม่มีผล
ไม่ได้ผล
มาเจออ่าแล้วคุณน้าทานตัวไหนเคดีนาฬิก้า
ใช่
อ่าแล้วทานมากี่ชุดแล้วครับ
โอ้ก็บอกไม่ถูกก็หลายชุดแล้วนะ
ครับผมอันนี้คุณน้าเอ้ยเดี๋ยวผมเลยคุณน้าอะไรนะ
กุหลาบมีแก้ว
ครับผมคุณน้านี่ก็คือคุณน้ากุหลาบมีแก้วครับแล้วเขาได้ป่วยคือป่วยเป็นหลายโรคครับป่วยจนกระทั่งว่าคือทำอะไรไม่ไหวแล้วเดินสองก้าวก็คือเหนื่อยแล้วเอ่อคุณน้าก็ได้กุหลาบก็ได้ไปหาทุกที่อ่ะ
จ้ะ
คือใครว่าดีหมดไปหาหมอหาอะไรหมอก็บอกว่าคือตายอย่างเดียวครับ
ใช่
แต่คุณน้าได้มีโอกาสมาเอายาที่พี่อุไรและได้เอาเคดีกับนาฬิก้าไปทานแต่ตอนนี้เนี่ยครับคุณน้าทำงานคึกเลยครับเวลานี้ก็คือทำงานปกติหมอเหมอไม่ได้หาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่
โอ้โหเป็นไงครับก็คือพอลิน่ากับเคเรา พอลิน่ากับเคดีของเราสุดยอดไหมครับ โอ้ต้องครับก็ต้องขอขอบคุณบริษัทพอลิน่าเน็ตเวิร์กที่ผลิต
ใช่
สมุนไพรดีๆมาให้ พี่น้องคนไทยได้รับประทานและมีสุขภาพ